ถ้า Kia มี EV9 หรือ EV9 ได้ไฉน Hyundai จะไม่มี Ioniq 9 ล่าสุดก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ มาดูกันว่าตัวรถจะเป็นอย่างไร ดีไซน์ภายนอกเห็นได้ชัดว่าจะเอาเอกลักษณ์จาก EV9 มาใส่กัน เพียงแต่ว่าก็จะมีการปรับให้เข้ากับ Hyundai ไม่ว่าจะเป็นไฟแบบ Parametric Pixel ที่จะมาเป็นแบบ 2 ชั้น ชั้นบนก็จะเป็นของไฟหรี่ ไฟส่องสว่างเวลากลางวันที่จะดูเข้มกว่า กับไฟเลี้ยวที่จะอยู่ข้างบนและข้างล่าง ส่วนด้านล่างเองก็จะมีไฟสูงกับไฟต่ำมาให้ก็จริง แต่ตรงบริเวณสีดำนั้นก็จะเป็นที่ซ่อนของเซ็นเซอร์ทั้งหมด หลักการนั้นก็จะให้นึกถึงชายเทคของ BMW iX นั่นเองก็คือว่าก็จะมีแผงปิดแบบนี้แหละ แต่ข้างในนั้นซ่อนเซ็นเซอร์ไว้ซะเพียบเลย พร้อมกับช่องดักลมที่จะมีขนาดเรียวยาว ตกแต่งด้วยสีเงินอีกด้วย ส่วนฝากระโปรงหน้าก็จะมาเป็นแบบเส้นเรียบๆ clean ๆแต่ข้างในนั้นก็จะมีช่องเก็บของขนาดเล็ก ถ้าเป็นรุ่นขับหลังก็ให้พื้นที่เต็มๆเลย 88 ลิตร แต่ถ้าเป็นรุ่นขับ 4 เนื่องจากติดเกี่ยวกับเพลาขับ 4 จึงทำให้ต้องลดเหลือ 52 ลิตรแทน สำหรับเส้นสายด้านข้างก็จะเป็นการถอดเอกลักษณ์จากรถต้นแบบและมาลงคันจริงทำให้งานดีไซน์ของตัวรถนั้นดูเหลี่ยมอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะแนวกระจกหน้าต่างก็จะมีคิ้วสีเงิน ซึ่งด้านหลังนั้นมาแบบหนาสะใจเลยพบกับเส้นสายตัวรถที่จะดูเหลี่ยมสัน รวมไปถึงมือจับประตูที่จะมาเป็นแบบซ่อนรูป เปิดได้ทั้งกุญแจธรรมดา หรือจะมาเป็นแบบ digital key ก็ทำได้ บางภูมิภาคก็จะมาพร้อมกับกล้องแทนกระจกมองข้าง ซึ่งก็จะมาเป็นแบบก้านเล็กๆ และสามารถพับได้ ซึ่งจะฉายภาพผ่านจอแสดงผลขนาด 7 นิ้วทั้งซ้ายและขวาเลย อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าประเทศไหนจะได้แบบไหนไป เพราะมันมีเรื่องกฎหมายมาบังคับอีกด้วย ส่วนชายล่างก็จะมีการคาดสีดำราวกับว่ามีคิ้วกันกระแทกอยู่ พร้อมกับตัวโป่งล้อที่จะมาเป็นแบบทรงเหลี่ยม ล้ออัลลอยก็จะมีขนาดตั้งแต่ 19-21 นิ้ว ส่วนลายที่ดูโดดเด่นนั้นก็จะมีทั้งรุ่นท็อปสุด Calligraphy ที่จะมาเป็นแบบซี่ๆๆตามธีมของรถหรูกันเลย ส่วนรุ่น Limited ในฝั่งอเมริกา ขนาดล้อก็จะเป็น 21 นิ้วเหมือนกัน แต่ลวดลายนั้นก็จะลดลงมาให้ดูทั่วไปมากกว่า ส่วนล้อ 20 นิ้วในรุ่น SEL ของทางฝั่งอเมริกาจะเป็นแบบสามเหลี่ยม 5 อัน แต่ทีนี้ต้องมาลุ้นกันว่าในบ้านเกิดล้อจะเป็นแบบไหนกันบ้าง สำหรับด้านหลังต้องเรียกว่าอุดมไปด้วย Parametric Pixel ของแท้ ไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายแบบตัว N ซึ่งก็จะมีแรงบันดาลใจจาก Honda Stream Gen แรกกับ Hyundai Staria มารวมกันจนเป็นอย่างที่เห็นนี้ แน่นอนว่าไฟเลี้ยวนั้นก็จะมาเป็นแบบตั้งขึ้น ส่วนไฟถอยก็จะอยู่บริเวณกันชนหลัง ซึ่งก็จะอยู่แถบสีดำตรงเซ็นเซอร์นั่นนะครับ แถบสะท้อนแสงเองก็จะทำเป็นแบบ Parametric Pixel อีกด้วย แม่ช่างเข้าธีมได้ดีจริงๆ ตัวกระจกหลังเอง แน่นอนว่าก็จะมีการติดตั้งที่ปัดน้ำฝนไว้ที่ด้านบน อารมณ์เหมือนรถตู้โตโยต้าในยุคปัจจุบัน พร้อมกับโลโก้ฮุนไดแบบฝังใน และ Ioniq 9 ที่จะมาเป็นแบบโลโก้ติดฝาท้าย แต่ถึงกระนั้นมันก็จะมีประเด็นที่น่าสนใจว่าเสาอากาศนั้นมันอยู่ไหน ซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจ เพราะบนหลังคาก็จะมีราวหลังคากับ Panoramic Moonroof แค่นั้น เสาอากาศจากเดิมที่จะเป็นแบบครีบปลา มาคราวนี้ก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนก็คือ กระจกหน้าก็จะเป็นของ GPS และวิทยุดาวเทียม กับด้านหลังก็จะเป็นวิทยุทั่วไป และเสาอากาศของมัลติมีเดีย เรียกได้ว่าเป็นการหวนคืนเสาอากาศแบบฝังในกระจกอย่างแท้ทรู ขนาดตัวถังก็จะมีความยาว 5,060 มิลลิเมตร กว้าง 1,980 มิลลิเมตร สูง 1,790 มิลลิเมตร และฐานล้อยาว 3,130 มิลลิเมตร เมื่อเทียบกับพี่น้องท้องเดียวกันอย่าง EV9 พบว่าความยาวจะเพิ่มขึ้นอีก 50 มิล ส่งผลให้ฐานล้อนั้นยาวขึ้นอีก 30 มิล โดยที่ความสูงนั้นเพิ่มขึ้นอีก 35 มิล แต่ความกว้างเท่าเดิม สำหรับสีตัวรถก็จะมีให้เลือกถึง 13 เฉดกันเลย ถึงแม้ว่าณเวลานี้จะยังไม่เห็นภาพคันจริงว่าเป็นอย่างไร ต้องมารอดูว่าเมื่อสีภาพนี้มาอยู่ในเรือนร่างของ Ioniq 9 แล้ว มันจะเป็นแบบไหน ต้องรอดูกันครับ แม้ภายนอกจะดูเฉียบล้ำขนาดไหน ภายในก็ต้องให้รู้สึก comfort และดู simple ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมาเป็นแบบเอกลักษณ์ของฮุนไดในยุคปัจจุบันเต็มตัว ถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกถึงตระกูล Ioniq เหมือนกันอย่าง Ioniq 5 และ Ioniq 6 นั่นเอง โดยการตกแต่งภายในนั้นจะมาพร้อมกับวัสดุนุ่มตามระเบียบ พร้อมกับลายไม้เสมือนจริง และตกแต่งด้วยสีเงินด้านที่ทำให้รู้สึกหรูหรา พร้อมกับเสริมไฟ Ambient Light ที่จะสร้างบรรยากาศภายในได้อีกด้วย ส่วนช่องแอร์นั้นก็จะทำเป็นแบบเรียบ clean และดูเรียวยาว แน่นอนว่าจอกลางกับมาตรวัดก็ต้องมีขนาด 12.3 นิ้วสำหรับระบบ Infotainment ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี และตัวมาตรวัดเองก็จะมาพร้อมกับ Head Up Display มาให้ตามระเบียบ ซึ่งฝั่งคนขับเองก็จะมีแถบแม่เหล็กสำหรับติดอะไรก็ได้เหมือนกันกับ Ioniq 5 และ 6 ตามธีมเขาเลย ส่วนระบบเสียงขั้นต่ำก็จะให้เพียงแค่ 8 ลำโพง แต่ถ้าเกิดอยากอัปเกรดก็จะมีลำโพงจาก Bose ถึง 14 ตำแหน่งมาให้ ส่วนสวิตช์ควบคุมนั้นก็จะมีเป็นแบบปุ่มกดจะๆมาให้เลย ทั้งฝั่งเครื่องเสียงและระบบปรับอากาศแบบแยกฝั่งที่บอกเลยว่าฟังก์ชันนั้นเพียบ ส่วนพวงมาลัยก็จะมาเป็นแบบ 4 ก้านตามสไตล์ฮุนไดที่จะมาเป็นแบบ 4 จุด ซึ่งก็จะเป็นอักษรเบรลของตัว H นั่นเอง ซึ่งสามารถควบคุมได้ทั้งระบบ ADAS และชุดเครื่องเสียง แน่นอนว่าตรงคอพวงมาลัยก็จะมีคันเกียร์กับปุ่มสตาร์ทรวมเป็นชุดเดียวกันตามระเบียบ จุดเด่นหลักไปอยู่ที่คอนโซลกลาง ไม่ว่าจะเป็นส่วนด้านหน้าก็จะมีช่องชาร์จ USB ถึง 3 ตำแหน่ง Type C ล้วนๆ ไม่มี Type A ผสม พร้อมกับปลั๊กไฟ 12 โวลต์ และช่องเก็บของกระจุกกระจิก บางประเทศเองก็จะมาพร้อมกับระบบฆ่าเชื้อด้วยแสง UV ก็มีเหมือนกัน ซึ่งก็จะเป็นเทคโนโลยีเดียวกับ Hyundai Santa Fe นั่นเอง อีกทั้งจุดเด่นสำคัญที่พลาดไม่ได้ก็จะมีกล่องคอนโซลกลางที่สามารถเลื่อนได้ถึง 190 มิลลิเมตรซึ่งจะประกอบไปด้วยที่วางแก้วที่ชาร์จไร้สาย ปุ่มสแกนลายนิ้วมือ ปุ่มเปลี่ยนโหมดการขับขี่ และระบบช่วยถอยจอด โหมดการขับขี่แน่นอนว่าก็ต้องมี4รูปแบบ ตัดโหมด Smart ออก และแทนที่ด้วย My Drive อารมณ์ประมาณโหมด Individual นั่นเอง พร้อมกับโหมดขับตามสภาพถนน ทั้งหิมะ ทางทราย และทางโคลน ด้วยกล่องด้านบนก็จะมีความจุ 5.6 ลิตร เปิดได้ทั้งสองฝั่ง ส่วนกล่องด้านล่างนั้นมีความจุใหญ่มากครับ 12.6 ลิตร เรียกได้ว่าถ้ามีตู้เย็นนี่ถือว่าเหมาะมากๆ และวิธีการเปิดนั้นก็จะเลื่อนเหมือนกับ EV9 นั่นเอง แผงประตูยังคงมีความเรียบง่ายตามสไตล์ Ioniq เหมือนเดิม โดยจะให้แผงที่เท้าแขนกับแผงสวิตช์เถิบออกมาให้ห่างจากตัวประตู และช่องว่างตรงนั้นเองก็จะกลายเป็นมือจับโดยอัตโนมัติ ส่วนเบาะนั่งแน่นอนว่าก็ต้องมีดีไซน์ที่ดูสวยหรู ซึ่งบางรุ่นนั้นก็จะทำเป็นแบบ two-tone ที่ดูแปลกตา แต่ฟังก์ชันนั้นบอกเลยว่าจัดเต็มและดู cozy มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาะคู่หน้าที่สามารถปรับได้ 8 ทิศทาง เสริมด้วยด้านหลังอีก 4 ทิศทาง พร้อมที่รองขาปรับอุณหภูมิสูงต่ำได้ และยิ่งเป็นเบาะคนขับก็จะสามารถล็อกความจำได้เช่นกัน ซึ่งจะสอดคล้องกับคอพวงมาลัยที่จะมาเป็นแบบไฟฟ้า ส่วนฝั่งผู้โดยสารก็จะมีสวิตช์ปรับข้างเบาะมาให้ ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกสบายได้อีกทางหนึ่ง ถึงแม้ว่าบางรุ่นนั้นก็จะถูกเอาออกตอน model change ไป แถมยังมีโหมด Relaxation ที่กดคลิกเดียวปุ๊บ ก็จะเอนเบาะแบบนั่งสบายสุดๆ ซึ่งก็จะไม่กักแค่เบาะแถว 1 เท่านั้น เบาะแถว 2 ก็จะให้มาอีกเช่นกัน ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนั้นก็จะเหมือนกับ EV9 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปรับเอนรองน่อง เลื่อนทำด้วยไฟฟ้าทั้งหมด เสริมที่พักแขนและหน้าจอพิเศษที่จะสามารถสั่งนวดได้ และบอกเลยว่าแรงใช้ได้เลยทีเดียว ถ้าอ้างอิงจาก EV9 นะ สิ่งอำนวยความสะดวกด้านหลังก็จะมีทั้งช่องเสียบ USB บริเวณหลังเบาะ ช่องเก็บของ พร้อมระบบปรับอากาศเบาะหลังที่สามารถควบคุมอุณหภูมิเบาะนั่งได้อีกเช่นกัน ส่วนตัวรองถึงแม้ว่าเบาะนั่งจะไม่มีระบบไฟฟ้า แต่ก็จะสามารถหมุนเข้าหาเบาะแถว 3 กันได้ กลายเป็นที่จัดประชุมย่อมๆ และยิ่งมีม่านหลังมาให้ เรียกได้ว่าเป็นห้องประชุมเคลื่อนที่ชัดๆเลย ส่วนเบาะแถว 3 จะสามารถพับด้วยไฟฟ้าในอัตราส่วน 50-50 ขนาดเข้าออกยังมีปุ่มสำหรับให้เบาะแถว 2 นั้น พับขึ้นไปข้างหน้าด้วยไฟฟ้าอีกเช่นกัน สิ่งอำนวยความสะดวกจะประกอบไปด้วยช่องเสียบ USB Type C ที่วางแก้วน้ำ 3 ตำแหน่ง ลำโพงสำหรับเครื่องเสียง ปลั๊กไฟด้านหลังสำหรับต่ออุปกรณ์ไฟฟ้า และสวิตช์สำหรับเปิดปิดฝาท้ายอีกต่างหาก ส่วนระบบช่วยเหลือการขับขี่ของ Hyundai ก็จะมาพร้อมกับ ADAS ที่จะมีทั้งเตือนด้วยเสียงร้อง และป้องกันอุบัติเหตุ ซึ่งก็จะมีฟังก์ชันค่อนข้างหลากหลายมาก แต่ที่น่าสงสัยก็คือ ระบบช่วยขับขี่บนทางหลวง Highway Driving Assist ที่แม้ว่าหลายรุ่นนั้นจะมีการติดตั้งมาแล้ว แต่สำหรับรุ่นนี้เขาไม่ได้บอกนะครับว่าเขาติดตั้งมาให้หรือไม่ ดีไม่ดีอาจจะอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน3 ก็เป็นได้ ขุมพลังทุกรุ่นจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบ NCM ซึ่งจะเป็นแบบลิเธียมไอออน โดยจะมีความจุ 110.3 กิโลวัตต์ชั่วโมง ชาร์จ AC 11 กิโลวัตต์ และ DC 350 กิโลวัตต์ รองรับ V2L ทั้งหมด โดยจะมีทั้งแบบขับหลังกำลังอยู่ที่ 218 แรงม้า แรงบิด 350 นิวตันเมตร โดยจะวิ่งได้ไกลสุดถึง 620 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP ส่วนรุ่นขับ 4 จะมีอยู่ 2 รสชาติก็คือ แบบธรรมดากำลังอยู่ที่ 313 แรงม้า แรงบิด 605 นิวตันเมตร กับแบบแซบที่จะมีกำลัง 435 แรงม้า แรงบิด 700 นิวตันเมตร ส่วนระยะทางที่วิ่งได้นั้นยังไม่ทราบว่าอยู่ที่เท่าไหร่ งานวิศวกรรมจะมาพร้อมกับพื้นฐาน eGMP Platform ซึ่งก็จะมีช่วงล่างอิสระ 4 ล้อ ด้านหน้าจะเป็น MacPherson Strut ด้านหลังจะเป็น Multi-Link โดยจะรองรับกำลังไฟสูงสุดถึง 800 โวลต์ อีกทั้งความแข็งแกร่งไม่ต้องเป็นห่วงครับ เพราะจะมีการพัฒนาให้รองรับการชนที่รุนแรงได้อีกด้วย ไม่ใช่เพียงแค่นั้น ตัวถังรถเองก็จะมีน้ำหนักเบา และรองรับการชนได้เป็นอย่างดี เสริมด้วยระบบลดแรงสั่นสะเทือน และลดเสียงรบกวนเข้ามาในห้องโดยสาร ซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนชิ้นส่วนต่างๆ ทั้งกระจกเป็นแบบ acoustic glass และเสา A ที่จะดูดซับเสียงได้ดีขึ้น ทางเลือกเบื้องต้นก็จะมีอยู่ถึง 3 ขุมพลัง และมีอยู่ถึง 3 รุ่นย่อยแน่นอนก็คือ SEL Limited และ Calligraphy ซึ่งเป็นตัวเรือธง แต่นั่นก็จะเป็นรุ่นย่อยของทางฝั่งอเมริกา ส่วนฝั่งเกาหลีใต้จะเป็นอะไรนั้น เราว่ารอดูกันในปีหน้า ซึ่งจะเป็นปีที่ขายและผลิตจริงกันดีกว่าสำหรับประเทศไทยต้องมาลุ้นกันว่ารถคันนี้จะมาไทยหรือไม่ หลังจากที่ได้โชว์ต้นแบบไปในงาน Motor Expo เมื่อปี 2023 เอาเป็นว่าความคืบหน้าเพิ่มเติมจะมาเล่ากันหลังจากนี้